วิถีชาวบ้านระดับเซียนครับทั้งกุ้งทั้งปลาครับโชว์กุ้งให้ดูหน่อยได้ไหมครับ นี่มีกุ้งด้วยขอบคุณครับโอ้ปลาเพียบครับสวัสดีครับวันนี้หนีมีมาตกปลาครับผมพบกับเซนหยิกเหมือนเดิมครับกับหมายที่เขาเรียกว่าคลองอิปันที่ยังไม่ว่างครับแชทคุยกับเด็กครับที่วันนี้เรามาเริ่มงานหมายสวยครับวันนี้คลองมันไปทะลุกับแม่น้ำตาปี แล้วก็นู้นไม่รู้คลองอะไรครับ ติดตามผลงานครับวันนี้มีเหยื่อสองประเภทมีไส้เดือนกับเหยื่อขนมปังวิถีชาวบ้านไปกันแล้วได้เรือได้ไปเต็มลำเลยครับ ปลาเกตปลากายกุ้งเต็มเรือเลยนี่เป็นพานอีปันนู้นเป็นแม่น้ำตาปี วันนี้เรานำหน้ามาก่อนกับเซนยิก หมายเซนยิกบอกว่าตรงนี้สวยครับเดี๋ยวมาดูติดตามผลงานกันวันนี้ครับผมขณะนี้เซนยิกกับที่นั่งประจำตัวของเขาลงไปแล้วหนึ่งคันเพราะมีคันเดียวหนึ่งคันเท่ากันครับอีกคันหนึ่งจอดไว้ โอ้ โห โอ้และแล้วครับเขาก็มาถูกจนได้ครับมาถึงลีลาครับเหมือนเดิมคันเบ็ดมาสองคันครับโอ้ยมีโค้กมาด้วยครับเขาไม่ได้มามือเปล่าครับบุคคลคนนี้ไม่ธรรมดาครับมาแล้วพร้อมโค้กขวดใหญ่ตอนนี้เขาลงไปแล้วเหลือแต่คุณเลยครับคุณถ้ามีนะตาปีอยู่ตรงนู้นมากับเสียสบายอ่ะ ตังเข้าไปเอาที่บ้านขนมเข้าไปเอาที่บ้าน
อย่าใจไปเอากับเมียนะ
ของผมไส้เดือนครับผมขุดมาจากทุ่งหลวงไปขุดมาที่ทุ่งหลวงด้วยความสนับสนุนของบ้านแม่น้องเก๋นะครับวันนี้น้องหยิกพลาดไม่ได้เหมือนเดิมครับเรียวไทยกะทิ 100% ขนมปังแผ่นแล้วก็
ตั้งใจได้เลย เอาตัวรับก็ไม่รับติไป
จากครั้งที่แล้ว น้ำลายไหลเลย ขนมปังจากครั้งที่แล้วมาเพิ่มอะไรนะเพิ่มขนมปังใช่ไหม
เพิ่มขนมปังเกล็ด
เพิ่มขนมปังเกล็ดแล้วก็ตะกร้อเบอร์ 7เมล็ดโฟมวันนี้เราไม่สร้างขยะนะครับเดี๋ยวเราเก็บกันหมดเลยเราเก็บพอหลังกล้องเราก็ทิ้งไว้เหมือนเดิมเขามาถึงเขาก็ลงแล้วครับฉายาคนนี้คือไม่อยากสลบอย่าสบตาอ้นมันเกี่ยวอะไรกับตกปลาวะเฮ้ยชมกันต่อครับชมกันต่อเฮ้ยวันนี้คนหาปลาเยอะ ตรงนู้นก็ลงอวนแล้วครับ เมื่อกี้มีเรือจอดตรงนี้เขาบอกว่าตรงนี้เมื่อกี้ปรากฏขึ้นเขาได้ปรากฏอยู่
ปรากฏว่าโคนไม้
นี่ครับกระดิ่งในตำนานครับ ขี้โคลนเคอะครับยังเงียบอยู่ครับตอนนี้ยังเงียบอยู่ โอ้ ยักไปแล้วครับพี่น้องนี่ที่คุณหนักเพราะมันพัน มาแล้วครับกระมังครับ ตัวแรกเลยครับได้ครับกระมังหนึ่งตัวครับจากเซนหยิกครับผมหนึ่งตัวนำไปแล้วครับระหว่างที่คนนี้ยังหมุนตะกร้ออยู่เลยครับแหมไม่เรียกว่าขิงต้องเรียกว่าขาครับทีนี้
เอาแล้ว
ลูกปลาเล่น
ลูกปลากินเหยื่อมันเลี้ยว
ลูกปลากินเหยื่อมันเล่น จากเซนยิกครับมาอีกรอบแล้วครับ โอ้สองแล้วครับ ตอนนี้ผมแยกออกมานั่งคนเดียวครับฝ่ายนู้นไม่ไหวครับตกสู้ไม่ได้ครับต้องแยกตัวออกมาครับผมของผมเหยื่อไส้เดือนนะครับฝ่ายนู้นเหยื่อขนมปังทำงานไปแล้วตอนนี้เบรกลั่นครับเบรกลั่น
โลกไม่เนี่ย
โอ
เฮ้ย้ลุด
อ้าว ไม่หลุดครับไม่หลุด
มันก็นั่งกระตอดอยู่นะ
นี่ครับไซส์สวยเลยครับไซส์สวยไซส์สวยสวยคันนี้ก็ต่ออีกแล้วนะครับพี่น้อง
นู่นเด็กข้ามมา ตกที่ตอหม้อเหรอ ที่จริงสบายเลยตรงนี้
เป็นอีกสามแล้วครับส่วนเรายังยืนโม้กันอยู่ครับ
ว่าแต่ชิด
เฮ้ยทำเกี่ยวโอ้เกี่ยวพุง เกี่ยวพุงก็มาครับ นี่คนมันจะได้เกี่ยวพุงก็ได้
ว่าแต่ชิด
มีเหล่าเซียนครับ นั่งตกตรงตอม่อไส้เดือนไม่ค่อยทำงานเลยครับวันนี้ มาแล้วครับหลังจากเงียบไปนานครับจนนี้ครับ เรือมาพอดีเลย แล้วเขาก็จัดพอดีเลย โอ้ยมาแล้วครับในที่สุดครับเขาก็ได้แล้วครับโอ้โห มานี้หมดเลยสวยงาม เปลี่ยนหมายครับย้ายมาอีกนิดนึงเซียนหยิกบอกตรงนี้น้ำน่าจะตื้นนะ บรรยากาศไม่ร้อนครับวันนี้
ถ้าไปซื้อลาดนัดมานี่ได้เข้า3 ลูเลย เราต้องการบรรยากาศอะเราไม่ต้องการ
ใช่
ได้มาร์กอะ
ใช่
พี่มึงจะเพียงข้ามอำเภอเลยนะ
จัดไป ไม่ใช่ติดกับอะไรติดกับเข้าหัวตายตรงนั้นเลย
รอบใหม่รอบใหม่
ไอ้ยะลอกใหม่
น้ำตื้นจังอะพี่
ลอกใหม่ PE ใหม่
โอ้น้ำก็ตื้นเลย นิดเดียวเองนะตรงนี้ไม่ผ่านน้ำตื้นไปที่แม่น้ำเนาะ
จะลงไปแม่น้ำก็ได้
ลงเลสักช่วงไม้ก็นะ
ได้ เหตุการณ์ลุ้นระทึกครับ ของเซนยิครับ ผมลืมบอกไป มันมีเบ็ดลาว พาดขวางกลางโค้งเลยแล้วนู่นบ้าพลังซัดไปถึงนู่น โดดข้ามมาเฉยเลย โอ้ my god นี่ครับผมชื่อเซียนครับรอบนี้พิกัดแม่น้ำตาปีแล้วครับ พิกัดแม่น้ำตาปีแต่เหยื่อยังเหมือนเดิมคนตกยังเหมือนเดิมครับเบ็ดราวอยู่ตรงหน้าเลย น้ำแรงครับดูท่าทางน้ำแรง
น้ำเลยฮะ
ดูท่าทางน้ำแรงครับผมสำรวจเส้นทางก่อนครับตอนนี้ สำรวจเส้นทาง โอ้ my god พระรอดพระร่วง รู้สึกว่าเราจะมีที่หลบร่มก็คือใต้สะพาน เป็นสะพานที่วิศวะจากเยอรมนีมาสร้างไว้โอ้ให้ตายบรรดาเหล่า fishing ทั้งหลายก็เตรียมตัวกันแล้วจอห์นนี่ได้ฉายาใช้ขนมปังตกปลากดและลีโอนาร์โดฉายามือปราบแม่ไม้ ตอนนี้เขาจะมาปราบปลาในแม่น้ำตาปีโอ้พระเจ้าตรงนี้น่าจะมีลูกแหยงแต่ถ้าตัดเบ็ดราวเมื่อไหร่น่าจะมีลูกซองเอาแล้วครับ เขาจะทำอะไรขณะนี้มีเมฆฝนมา
ไม่กล้านี่
เดี๋ยวเราจะไปสำรวจพื้นที่รกร้างนะครับดูว่าตรงนี้มันเคยมีประวัติอะไรมาบ้างขณะนี้คนน้นพาสำรวจพื้นที่รกร้างครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับไปแล้วครับ
อุ้ยมีสายชาร์จโทรศัพท์ด้วยเว้ย
โอ้มีสายชาร์จโทรศัพท์ด้วยครับโอ้ยเย็นสบายครับ
โอ้สบายมากตรงนี้ นี่ใครเอามาปี้กันตรงนี้มั่งวันนี้
นี่ครับสำรวจพื้นที่รกร้างครับเมื่อก่อนอาจจะเคยเป็นสวรรค์เดินแพเป็นร้านอาหารนะครับอยู่ติดริมน้ำก็เป็นได้ขออนุญาตครับขออนุญาตครับเรามาดูว่าเผื่อมีสมบัติตั้งแต่ยุคไหนๆถูกตั้งทิ้งเอาไว้ครับ สภาพผมว่าไปดีกว่าไป เงียบกันไปนานหลังจากที่เงียบไปนานครับเอาเลยครับ
น้อยล่ะ
เอาเลยครับติดกิ่งไม้ระวังรีบหน่อยโอ้มาแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้ย ปลาเพี้ยนเพี้ยนเหลือง เพี้ยนเหลืองครับเพี้ยนเหลือง ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ จามทอดพอดีเลยครับไหนผมขอจับมั่งดิไม่เคยจับได้เลยไอ้จะเด้ออย่างนี้ บรรยากาศ4 โมงกว่า
แย่งหน้าบ้าน
เป็นผลแล้วเป็นผลแล้วเอาเลยเอาเลย
โรยได้
เอาเลย ฮึบ ฮึบมาแล้วครับ นั่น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  มาในนี้ขอชมหน่อย ขอชมหน่อย
Oh my god.
กำมังไหม
เหมือนกำมังแต่ไม่น่าใช่ โอเคสวยงามอีกตัวแล้ว เขาได้กันหมดแล้วเหรอแต่ผมครับพี่น้องชาวไทยอันนี้สนุกสนาน
ยากเลย เออ เอากูใต้คลิปมึงไง
วันเดียว4 หมายครับพี่น้อง หมายที่4ครับ หมายที่4กับบรรยากาศ 4:30 5 โมงเย็น
หมายที่ห้ากลับบ้าน
หมายที่5น่าจะไปต่อกันที่บ้านแล้วครับ เซนจิกว่าอย่างไร มาแล้ว1 ตัวแป๊บๆก็ได้แล้ว อะไรมันจะง่ายขนาดนั้นเกี่ยวหลังซัดลงไปเลย มีปลาอะไรนี่ กำมังเหงา ปลาขาว โอ้
ติดห่างกัน
มาถึงก็ได้แล้ว
น่าว่าป้า ได้แล้วไม่ไหม โต๊ะมันก็นี้
ได้อยู่ สองแล้วพี่น้อง
ต้นสาว ยักไปสองตัวแล้ว
นี่ครับติดฉลามโขนครับ ติดฉลามโขนไปแล้ว เรียบร้อย หินบาดขาดไปแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ
จบคลิป
น้องเขียวครับ น้องเขียวปลายคันหล่นลงไปในน้ำครับพร้อมกับตะกร้อขาด ตะกั่วหลุด สะพานพระแสงกินปลายคันน้องเขียวไปแล้วครับ
ของวันตะก็ไปสอง
<laughs> เรียบร้อยครับ รอบหน้าไม่เป็นไร อย่างน้อยลอกเรามี เปลี่ยนคันใหม่หรือเอา ไม้ไผ่เสียบปลายนะครับทีนี้ โอ้ยาตรงนี้เลยนี่ ขึ้นตรงนี้เลย
ปลากาย
ขึ้นตรงหน้าเลย
ปลากายมั้ง
ทำเพื่อเอาให้ได้ดีวะ ปากกายนี่ ขึ้นตรงนี้เลยนี่ห่างไปราวๆ5 เมตร
มันมีสูตรอาหารของมันด้วยเหรอปลากาย สอง สาม
สี
สี่
่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า 10
10
11
11
12 13ตัว
12โอเค13ตัวครับวันนี้3ตัวก็ดีกว่ากลับบ้านมือเปล่านะโอเคครับผมติดตามใหม่คลิปหน้าครับผมไปไหนอะไรยังไงไม่ชอบตรงไหนหรืออยากให้ปรับปรุงอะไรเก็บไว้ในใจไม่ต้องบอกผม <laughs>
ทีมงานเดิมครับ3คนทีมงานเดิม
ทีมงานเดิมครับผม